โย่สวัสดีครับ วันนี้ผมลองตั้งกล้องใหม่ดูครับ คิดว่าน่าจะภาพดูโอเคขึ้น เห็นหน้าผมชัดขึ้น แล้วก็ลองเอาไมโครโฟนที่ผมใช้เป็นปกติมาลองใช้ดูครับ ผมคิดว่าเสียงมันดังกว่าจะได้ไม่ต้องไปขยายเสียงด้วย แล้วก็เสียงรบกวนอะไรพวกนี้มันเสถียรอะคือ ไออีกตัวหนึ่งมันก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีนะฮะ แต่มันตัดแบบบางทีมันก็ตัดได้บางทีมันก็ตัดไม่ได้ แต่ตัวเฮี้ยนี่คือมันปล่อยเสียงเข้าแบบสม่ำเสมอเลย โคตรเจ๋ง ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง A Star กันอีกครั้งนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ผมก็พูดจริงๆคืออัดมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่า message ที่สื่อออกไปมันยังแบบ มันยังไม่โดนเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเราลองมาอัดอีกรอบดีกว่า และใช่ครับคอนเทนต์วันนี้คือ how to เป็นผู้แทนศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเย้ ก็เอ่อจริงๆคือมีคน request มาใช่ไหมครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำการรีวิวโจทย์ท้ายค่ายไป คือ ผมตั้งเป้าอย่างนี้นะ ไอตัวคลิปแบบ ไอ คลิปแนะนำเข้าค่ายหนึ่งเนี่ย คือมันเป็นคลิปที่แบบ mini project มากอะคือ สิ่งที่ผมตั้งใจจะทำจริงๆสำหรับช่อง A Star เนี่ย คือเนื้อหาของค่ายสอง ซึ่ง พอมันเป็นโปรเจกต์หลักแล้วอะผมก็ต้องคิดคำนวณทั้งนี้หนึ่งว่า เชี่ยเราจะทำมันออกมาในรูปแบบไหนดีวะ เออ มันก็เลยค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ กว่าที่จะทำออกมาได้ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมตัดสินใจได้เลยครับ ว่าแนวทางต่างๆเนี่ยผมจะทำยังไง โอเคไหมก็ สวัสดีทุกท่านครับ ผมขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ผม Phakhin/akuyga ครับ เอ่อ เจ้าของช่อง A Star เนาะ AKA SuthornPuu AKA akuyga เป็น ว่าที่เหรียญเงิน TOI ยี่สิบเอ็ด ปีล่าสุดนี่แหละครับ เย่ โหดปะโคตรโหดไอ้เหี้ย สิ่งที่มาพูดถึงในวันนี้ครับ คือเรื่องของการเตรียมตัวเข้าสู่สอวนคอมค่ายสองครับ แล้วก็ทำยังไงให้ได้เป็นผู้แทนศูนย์ ดูเป็นเรื่องที่น่ากังวลไหมก็ก็น่ากังวลระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าแบบเด็กค่ายสองกับเด็กที่ได้ไป TOI เนี่ย privilege ในการเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็แตกต่างกันแล้ว แล้วแบบไป TOI ปุ๊บมันก็โอกาสมันก็เยอะแยะที่ได้ไปสสวทต่อ และถ้าไปสสวทต่อเนี่ยยิ่งเปิดโอกาสให้ตัวเองได้อีกหลายอย่างเลย ฉะนั้นผมคิดว่าการเข้าสู่ค่ายสามให้ได้เนี่ยก็เป็น milestone ที่ดีครับ เออ ก็ก่อนอื่นเรามารีวิวตัวของโครงสร้างค่ายโอลิมปิก computer ก่อนนะว่า เราต้องผ่านเป็นจุดไหนจุดไหนจุดไหนบ้างกว่าจะถึงผู้แทนประเทศเนาะ คือเอางี้ คำว่าโอลิมปิกเนี่ยคือ โอลิมปิกนานาชาติเนาะแบบเอ่อถ้าเป็นวิชาคอมมันก็คือ IOI เป้าหมายของมูลนิธิสวนที่จัดตั้งวิชาคอมหานี้ขึ้นมาเนี่ยคือคัดผู้แทนประเทศ ไปแข่ง IOI ฉะนั้น process ต่างๆเนี่ยมันก็จะคัดคนให้เหลือน้อยลงเรื่อยๆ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 เพื่อสุดท้ายเราได้ผู้แทนประเทศส่งไป IOI เนาะโอเค ซึ่ง เอ่อตอนแรกก็ค่ายหนึ่งใช่ไหมครับ ค่ายหนึ่งคัดมาครึ่งหนึ่งเหลือเหลือไปเข้าค่ายสองต่อ ค่ายสองเนี่ยเราจะคัดอีกศูนย์ละห้าคนครับ เพื่อไปเข้าสู่เอ่อ TOI เนาะ ซึ่ง ไอ้ห้าคนที่ว่าเนี่ยมันรวมเด็กใช้สิทธิ์ด้วยครับ หมายความว่าไง หมายความว่า เด็กค่ายสองที่ ไม่สามารถไป TOI ได้ในปีก่อนๆเนี่ยเขาสามารถมาแข่งกับคุณได้ ซึ่งพูดจริงๆว่ามันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ กูก็ตบยับมาแล้ว เป็นไงล่ะ โหดปะล่ะ หลังจากที่ไป TOI หรือค่ายสามเสร็จใช่ไหมฮะ เราจะคัดเอ่อเอา top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมไม่ค่อยชัวร์เขาจะตัดคะแนนประมาณระดับประมาณนี้นะครับ เพื่อเอ่อเอาคนไปเข้าสู่ค่ายสสวทเนาะ และค่ายสสวทก็จะคัดต่อไปเป็นค่ายผู้แทนประเทศ หรือคือสสวทสอง แล้วก็มีคัดอีกรอบนึง แล้วก็อีกรอบนึงเพื่อเป็นผู้แทนประเทศ ซึ่ง ไอ้ตรง process ตรงคัดระหว่างเอ่อ TOI เป็นสสวทเนี่ยเขาจะคัดเอาตั้งแต่เหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองขึ้นไปนะครับ พอไปสู่ค่ายสสวทแล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่สามารถไปสสวทสองได้ ว่าง่ายคือคุณตกค่ายฮะคุณคุณจะต้องกลับมาสอบ TOI ใหม่อีกรอบ หรือก็คือเอ่อมาสอบร่วมกันกับผู้แทนศูนย์นั่นแหละครับ แต่ว่าคะแนนมันจะไม่นับรวมกันนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า เอ่อ ไอผู้แทนศูนย์ที่คัดมาทั้งหมดหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขาก็แข่งกันเองครับ แข่งกันเอง ส่วนพวกสสวทที่ตกลงมาเนี่ยเขาก็จะเอาคะแนนไปวัดว่า ถ้าสมมุติว่าสสวทคนนั้นเนี่ยไม่ไม่เรียกว่าสสวทนะ อดีตสสวทคนนั้นเนี่ยสอบได้คะแนนเท่านี้ในฐานะผู้แทนศูนย์นะเขาจะได้เหรียญอะไร จากนั้นก็จะตัดสินเป็นเหรียญตามนั้นเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า TOI ปีนั้นตัดเหรียญเงินอยู่ที่เอ่อ สามร้อยคะแนนจากหกร้อยคะแนน แล้วมีแล้วแล้วผมแล้วกัน แล้วผมตกค่ายมา ผมต้องไปสอบ TOI ร่วมกับผู้แทนศูนย์รุ่นใหม่ใช่ไหม แล้วผมพบว่าคะแนนที่ผมได้เนี่ยมันคือสามร้อยคะแนนเหมือนกัน ถ้าสมมติผมเป็นผู้แทนศูนย์ปกติ ผมก็จะได้เหรียญเงินไปถูกต้องไหมครับ แต่ว่าที่ผมเป็นสสวทผมก็จะไม่ได้เหรียญไป ผมก็จะได้เป็นรางวัลแบบเทียบเท่าเหรียญเงินไปแทน โอเคไหมครับ มันอาจจะฟังดูสับสนนิดนึงเนาะ แต่มันไม่มีอะไรให้น่าสับสนหรอกครับ โอเค งั้นกลับมาสู่คำถามที่ว่าแล้วทำยังไงล่ะฮะถึงจะได้เป็นผู้แทนศูนย์น่ะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ผมพูดจริงๆไม่ยากขนาดนั้น ผมใช้เวลาแค่ เอ่อ ครึ่งปีผมก็ทำได้แล้ว แล้วผมไม่ได้ฟิตขนาดนั้นด้วย แต่ว่าพูดจริงๆคือผมได้รับความช่วยเหลือจากพวกรุ่นพี่ที่โรงเรียนด้วยครับ ฉะนั้นจริงๆ ถ้าสมมุติว่าน้องมอต้นคนไหนเนี่ยอยากเป็นผู้แทนศูนย์ก็ ลองมาสอบเข้าสวนกุหลาบวิทยาลัยดูก็ดีนะฮะ เราได้ connection จากรุ่นพี่เก่งๆมาช่วยสอนด้วยเนี่ย ดีนะ เข้าเรื่องดีกว่า งั้น การเตรียมตัวเข้าสู่ค่ายสองเนี่ยอยากเป็นผู้แทนศูนย์ให้ได้เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าค่ายสองเราเรียนหาอะไร ก็สิ่งที่เราเรียนในค่ายสองนะครับ มีอยู่สองตัวเลย data structure และ algorithm ครับ data structure คือวิธีการในการเก็บข้อมูลฮะ ส่วน algorithm เนี่ยคือวิธีการที่จะจัดการกับข้อมูลเพื่อทำอะไรสักอย่าง มันดู ดูง่ายไหมมีแค่สองตัวมันจะไปยากเหี้ยอะไร แต่ว่าพอเราไปดูใน data structure เนี่ยมันก็มีให้ศึกษาอีกจำนวนหนึ่ง และ algorithm ก็มีศึกษาอีกจำนวนหนึ่งซึ่งผมพูดจริงๆนะเอ่อไอ้ process ของการศึกษาทั้งสองตัวเนี้ยมันไม่ยากหรอกครับ คือ มึงเรียนแบบ อันกรหนึ่งหนึ่งวันมันก็ยังได้เลย แต่สิ่งที่ยากจริงๆคือฝึกเอาไปใช้ จะใช้ยังไงให้มันโอเค นั่นแหละ นั่นคือนั่นนั่นแหละครับสิ่งที่ยาก โอเคปะ ซึ่ง ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียน data structure algorithm ก่อนเนี่ย มีพื้นฐานหนึ่งที่อยากให้รู้จักครับ คือ Big O notation เอ่อว่าง่ายๆนะครับ โค้ดไหนเร็ว โค้ดไหนช้า เราดูกันที่ Big O แล้วเปรียบเทียบกันที่ Big O Big O สามารถเปรียบเทียบความเร็วของโค้ดได้ สามารถเปรียบเทียบขนาดพื้นที่ที่โค้ดนั้นแม่งใช้ได้ มัน เฮียเสียงรถโคตรดังเลย และ notation ตัวนี้มันเป็นอะไรที่มันใช้กันสากลนะครับ ว่าง่ายๆถ้าสมมุติคุณอยากเรียน algorithm ตัวหนึ่งคุณไป search ใน Geek for Geek อย่างเงี้ย มันจะอธิบายคุณว่า algorithm เนี้ยมันใช้การอัปเดต Big O เท่าไหร่ มันใช้การ query Big O เท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามึงไม่เข้าใจเรื่อง Big O มึงก็จะอ่าน doc พวกนี้ไม่ออก get ไหมแล้วมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ในการที่ optimize code คุณให้เร็ว อ่าใช่ครับผมลืมพูดถึงเลย สิ่งที่วัดกันในค่ายสองนะครับว่าโค้ดของใครดีกว่าโค้ดของใครมันคือความเร็วของโค้ดครับ อย่างค่ายหนึ่งใช่ไหมครับ ค่ายหนึ่งเรามี สอบสองรอบเนาะคือรอบที่เป็นแบบ อ่านั่งเขียนกระดาษอะกับรอบที่เป็นเขียนโค้ดล้วน เออ ในรอบที่เป็นเขียนกระดาษนี่ตัดออกไปเลยฮะค่ายสองไม่มีแล้วอะไรไร้สาระปัญญาอ่อนแบบนั้น ส่วนรอบที่เป็นรอบเขียนโค้ดเนี่ยฮะหรือคือสอบท้ายค่ายใช่ปะมัน มันมันวัดที่อะไร สิ่งที่ค่ายหนึ่งวัดมันคือความแบบความประมาทนะความประมาทเนาะความรอบคอบว่าไอ้โค้ดที่คุณเขียนมาเนี่ยมัน มันครอบคลุมในทุกกรณีหรือเปล่า อันนี้คืออย่างแรก ส่วนอย่างที่สองคือวัดแบบความคิดในหัวมึงอะเพราะบางอย่างมันทำงานซับซ้อนมากกว่า มันจะออกมาเป็นแบบ สิ่งที่สามารถแก้ปัญหาที่โจทย์เข้ามาได้ โอเค มันมีให้มึงกังวลแค่สองอย่าง แต่พอเข้าสู่ค่ายสองเนี่ยฮะเรา assume ว่าเด็กที่ผ่านมาค่ายเนี่ยแม่งต้อง เขียนโค้ดเพื่อแก้ปัญหาใด ๆ ได้แล้วอะฉะนั้นสิ่งใหม่ที่ต้องกังวลคือไอ้โค้ดเพื่อแก้ปัญหาใดๆนั้นอะ มันเร็วพอหรือเปล่าวะ สมมติมีข้อมูลมาให้แบบสิบตัวยี่สิบตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วมึงใช้เวลาคำนวณแบบ ครึ่งชั่วโมงเพื่อแก้ปัญหา มันก็ออกจะเกินไปหน่อยนะฮะ ฉะนั้น สิ่งที่ค่ายสองวัดกันจริงๆ คือโค้ดไหนเร็ว โค้ดไหนช้า โค้ดไหน work โค้ดไหนไม่ work โอเคปะ ซึ่ง อ้าวพี่แล้วผมจะฝึกยังไงดีล่ะ ผมจะเรียนจากที่ไหนดีล่ะ เอ่อ ผม พูดอย่างนี้ได้นะครับว่าค่ายสองเนี่ย open กว่าค่ายหนึ่งมาก อย่างค่ายหนึ่งเรามีจำกัดเรื่องของภาษาใช่ไหมเออปีผมมีจำกัดเรื่องของภาษานะคือใช้ได้แค่ C แต่ปีนี้ดีขึ้นหน่อย สามารถใช้ C พัดๆได้ใช่ปะแล้วก็ library ไม่มีจำกัด สามารถใช้ bit S ได้เนาะ เออ ซึ่ง ไอความเปิดอย่างเงี้ยนะฮะ มันทำให้ tool ของคุณอะมีเต็มไปหมดเลย ว่าง่ายคือ data structure algorithm ไม่ว่าเหี้ยอะไรก็ตามที่มึงรู้อะมึงสามารถงัดมาได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้แค่ตามที่ มูลนิธิเขาสอนเรามา งั้น เอาไงดีอะแล้วเราจะไปหาเรียน data structure พวกนั้นจากไหน หาเรียน algorithm พวกนั้นจากไหน โอเคครับ ผมมีเส้นทางแนะนำให้ สำหรับผมนะ ถ้าผมมีโอกาสได้ไปซ้อมสสอวนค่ายสองได้ได้ใหม่อีกรอบ ผมคิดว่าผมจะใช้วิธีนี้ครับ นั่นคือการไล่เก็บโจทย์ใน ซี เอส ดี เอส ดอท เอฟ ไอ ครับสำหรับเว็บนี้เป็นเว็บที่ผมค่อนข้างค่อนข้างรักเลย คือมันมันดีมาก เอ่อ สำหรับท่าพื้นฐานต่างๆนะครับ ผมคิดว่าเราสามารถฝึกได้ในหมวดหมู่ต่างๆเนาะคือ คุณดู รูปที่ผมแปะให้ก็ได้แต่ละหมวดหมู่ ผมคิดว่าแค่นั้นมันน่าจะพอ cover up ท่าต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้แล้ว แต่ว่าท่าบางท่ามันก็อาจจะเกินหลักสูตรไป เช่น Fenwick Tree Segment Tree อะไรเงี้ย หรือว่า Lazy Propagation ของ Segment Tree อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้อยู่ในเนื้อหาค่ายสอง แล้วก็ พอไป TOI มันก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าสมมติคุณใช้เป็นมันก็ดีไง ถูกไหมล่ะ อืม โอเค นั่นคือ ซี เอส ดี เอส ดอท เอฟ ไอ ครับ ผมคิดว่านี่เป็นเอ่อ start point ที่ดีเนาะสำหรับ ซี เอส ดี เอส แบบเราไปนั่ง นั่งไถดูแบบวันละข้อสัปดาห์ละหมวดอะไรเงี้ย คือไม่ได้หมายถึงให้มึงทำทั้งทั้งหมดให้เสร็จสัปดาห์ละหมวดนะ คือเมื่อก่อนกูก็ไปช้ามาก แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบมีรุ่นพี่คอยกระตุ้นอ่ะ เราก็ไปได้เร็วหน่อย เพราะว่าผมเรียนรู้ช้า แต่ไอ้เชี่ยกูพูดทำไมวะ แม่งไม่เห็นจำเป็นเลย ก็พยายามทำให้ pacing มันยัง อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับไหวอะฮะ ไม่หนักเกินไป ไม่เบาเกินไป แล้วก็แบ่งเวลาไปซ้อมทำโจทย์ด้วย อืม ต่อมาครับ codeforces ดอท คอม ครับสำหรับเว็บนี้เป็นเว็บแบบเชี่ยแม่งมันอะมันเป็นเว็บลง rank สำหรับพวกสาย competitive programming เลยครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ เรามีจัด contest ใน เอ่อ ทุกช่วงอะเนาะ มันจะค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งคุณสามารถเข้าร่วม contest เหล่านั้นได้ แล้วก็เก็บคะแนนในแต่ละ contest เพื่อไป up rank ตัวเอง แล้วก็เอา rank ไปเปรียบเทียบกับเพื่อนได้ เป็นไง โคตรเจ๋งเลย เอ่อ นี่คือ rank ผมครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นเว็บนี้ ไม่คือจริงๆ ผมก็ผมก็เล่นบ่อยนะ แต่ว่าแบบ เล่นช่วงแบบ TOI ช่วงค่ายสองอะไรพวกนี้ผมก็มักทำย้อนหลังมากกว่า เพราะว่าสมมุติผมทำแบบ ในช่วงที่เขาจัดพอดีเนี่ย เพื่อนผมก็จะรู้ไงว่าผมซ้อม มันก็จะ ทักมาทักมาไงบอกไอ้เหี้ยมึงกักอีกแล้วมึงฟิตอีกแล้ว ฉะนั้นผมจะซุ่มครับ ผมจะซุ่ม นี่เป็น keyword ที่สำคัญมาก อยากเข้าสสวทได้ต้องซุ่มครับ ทุกตัวแม่งซุ่มหมดเลย ต่อมาคือ atcoder ครับ เราแนะนำให้รู้จักกันในค่ายหนึ่งไปแล้วเนาะ เอ่อ แต่ว่ารอบนี้ผมอยากให้คุณลองขยายขอบเขตมันดู แบบมึงทำจนถึง สีอะไรก็ได้ เอาเท่าที่มึงไหวอะเออ ซึ่งพอมันมันไปสีหลังๆ แล้วอะมันจะเริ่มมีท่าบางท่าที่แบบมึง มึงไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรอ่ะ เช่นวิธีการหา palindrome ที่ที่ยาวที่สุดโดยใช้เวลา n log n อย่างเงี้ย มันก็ มันดีไหมมันก็ดีแล้วมันก็มันก็โหดด้วย แต่ว่า กูไม่เคยเห็นว่า TOI มันจะได้ใช้ หรือว่าค่ายสองที่ไหนแม่งจะได้ใช้อ่ะ เออโอเคปะ ก็ ลองทำดูครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมจะบอกว่าทำถึงตรงไหนดีอ่ะมันว่า เรื่องของมึงอ่ะ จะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ ต่อมาครับเอ่อเว็บหลักของเราเราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ programming ดอท in ดอท th ครับสำหรับเว็บนี้ผมแนะนำเลยมี section สำหรับ TOI โดยเฉพาะครับสำหรับ section นี้ผมอยากให้คุณเก็บไว้ mock ครับหมายความว่าไงหมายความว่า ถ้าอยากทำโจทย์เนี่ย section นี้ไม่ใช่ที่สำหรับคุณ นี่เป็น section ที่เอาไว้เปรียบเทียบการสอบเสมือนจริงได้ครับ ตั้งแต่ TOI สิบ ขึ้นไปเนี่ยลองทำดูได้ฮะสำหรับ TOI ที่ต่ำกว่านั้นเนี่ยไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ถัดมาครับยูสโกไกครับสำหรับเว็บนี้ผมฝึกตอนที่เข้าสสวทนะครับ ไม่ได้ฝึกตอน TOI หรือว่าค่ายสองสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นผู้แทนศูนย์แบบได้เหรียญทองของสองปีที่แล้วเนี่ยเขาแนะนำมาว่าเว็บนี้มันก็ มันก็ดีอ่ะเพราะว่าท่าแต่ละท่านี่มันจัดมาเป็นหมวดหมู่แล้ว แล้วก็มันมีพวก เอ่อ solution ของแต่ละข้อมาให้เออแล้วมันเขียนอ่านง่ายอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าการจัดระเบียบข้อมันดีครับ แบบ เออลองไปดูกันเองแล้วกัน ซึ่งถ้าแนะนำนะคือเก็บช่วง Silver เก็บพวก Gold อะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าอยากเก็บ Platinum ด้วยก็โอเคครับ อย่างเรื่อง Segment Tree อย่างเงี้ยผมอยากให้มาเก็บใน Platinum เนาะ มันน่าจะช่วยได้หลายอย่างเลย คือ Segment Tree แม่งปฏิวัติอุตสาหกรรมของโลกใบนี้ได้พูดจริงๆว่านี่ไม่ใช่อะไรที่เวอร์ครับ อยากให้ลองดู ถัดมาครับเอ่อ oj ดอท uz ครับสำหรับเว็บนี้เป็นเว็บรวมโจทย์ OI ครับ แบบ เจ โอ ไอ IOI อะไรพวกเนี้ย โจทย์ระดับ ที่ประเทศอื่นเขาไว้คัดผู้แทนประเทศของเขากันอะคุณไปลองดูก็ก็ดีครับ คือ เวลาสมมุติว่าสมมุติคุณได้เป็นผู้แทนศูนย์จริงๆแล้วอะแล้วคุณได้ไป ค่าย แล้วคุณได้ไปแข่ง TOI เนี่ย คุณก็จะต้องเจอโจทย์แนวนี้มากขึ้น โจทย์ Interactive โจทย์เอ่อฟังก์ชันโจทย์อะไรพวกเนี้ยก็ไปลองทำกันดูเยอะๆฮะจะได้จะได้ชินมือเนาะอืม ต่อมาคือโอต่อครับสำหรับเว็บนี้มีรวมเนื้อหาของค่ายสองแล้วก็ เอ่อผมไม่ชัวร์เหมือนกันอะมันมีจัด contest เรื่อยๆอะเนาะแต่ว่าที่แน่ๆคือมันมีรวมแบบโจทย์ท้ายค่ายสองของแต่ละศูนย์เก็บไว้อะซึ่งแต่ละข้อมันน่าสนใจมากเลยนะไอตอนที่ผมอยู่ค่ายสองที่ผมแบบนอนที่มหาวิทยาลัยผมก็ซ้อมในเว็บนี้แหละ ผมรู้สึกว่าเออสนุกดีครับสนุกดีสนุกดีสำหรับโอต่อสุดท้ายครับ leetcode ครับ อันนี้ผมบอกเป็นความลับนะ แบบจูๆไว้เลยสำหรับเว็บนี้เนี่ยจริงๆเด็กแบบเด็กคอมเขาจะรู้กันครับว่าโจทย์มันจะไม่ค่อยเหมือนพวก OI หรือว่า สาย observe หนักๆ อย่าง codeforces อะไรพวกนี้เท่าไหร่ มันเป็นโจทย์แบบมึงจำเอาอะวิธีวิธีการแก้มึงจำเอาเลย มันเป็นโจทย์ซ้อมสัมภาษณ์เนาะ ซึ่งความลับมันมีอยู่ว่ามันมีศูนย์บางศูนย์ครับที่ชอบก๊อปโจทย์จากในเว็บนี้มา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 ออกโจทย์ท้ายค่ายครับ ผมไม่บอกแล้วกันว่าศูนย์ไหน ชอบก๊อปโจทย์จากเว็บนี้มาครับ โดยเฉพาะ LeetCode Premium อะไรพวกเนี้ยเออเอามาออกโจทย์ท้ายค่าย แบบเป๊ะๆเลย ก็ไปลองดูกันก็ได้นะครับ เออจะได้ชินกับโจทย์หลายๆแบบเนาะ โอเค ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับสำหรับแนวทางการเตรียมตัวสู่ค่ายสอง ถ้าใครมีคำถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากบอกนะครับคือ อ่าอันนี้อยู่ในช่วงบนแล้ว ใครจะไปไหนก็ไปไป คือพูดจริงๆครับ ผมเริ่มโปรเจกต์ A Star ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าผมหมั่นไส้พวก พวกสอนพิเศษนะครับ แบบไม่รู้สิ คิดชาร์จค่าเรียนค่าเรียนแพงๆ แบบสอนเนื้อหา เอ่อ นู่นนี่นั่น แล้ว ผม พูดจริงๆคือแม่งนับจำนวนคนได้เลยอะที่เรียนกับสถาบันใหญ่ๆเหล่านั้น แล้ว ได้ไปสู่ค่ายลึกๆ ผมว่า Key Success จริงๆ ของการเดินทางในสายโอลิมปิกคอมเนี่ย คือการฝึกฝนด้วยตัวเองครับ ความมีวินัย ความอยากรู้อยากเห็น ความขยันต่างๆ ถ้าสมมุติคุณคิดว่าคุณมีสิ่งนั้นแล้วอะผมไม่อยากให้คุณ ลงเงินทุนที่คุณสามารถเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะกับการเรียน พิเศษเหล่านั้นเลย ผมคิดว่ามันไม่คุ้มค่าเลยครับ ผมเลยสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อ เอา ความรู้ต่างๆที่ผมมีเนี่ยมาตีแผ่ให้คนแบบพวกคุณได้เข้าใจง่ายขึ้น ส่วนหน้าที่การฝึกฝนอะไรพวกนี้ คุณจัดการเอง ฉะนั้นมันไม่มีอะไรให้ยากเลยสำหรับเส้นทางในสายโอลิมปิกเนาะ คือคือจริงๆก็เข้าใจครับว่าเอ่อ วิชาความรู้ต่างๆเหล่านี้มันถึงผมจะบอกว่ามันง่าย แต่ว่าไอ้ process ในการได้มาเนี่ยมันก็ต้องผ่านหลายอย่าง ต้องผ่านการฝึกฝนต้อง นั่ง อ่าอยู่หน้าจอคอมวันวันหนึ่งแบบชั่วโมงสองชั่วโมงทำงี้ทุกวันเพื่อ เรียนรู้สิ่งต่างๆ เก็บมาเป็นประสบการณ์อะไรเงี้ย เออมันมันอาจจะต้องมีค่าครูกันบ้าง แต่ผมคิดว่ามัน ไม่รู้สิ คุณสามารถทำให้คนคนหนึ่ง ติดค่ายสูงๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง ต้องเรียกเงินจากเขาอะคือหมายความว่า คุณเรียกเงินจากเขามันก็ได้ แต่ แต่กูทำอย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันไง คือ กูคิดว่ากูสามารถทำให้คนเข้าไปค่ายลึกๆได้โดยที่กูไม่ต้องได้เงินจากคนคนนั้นสักบาท และดีไม่ดีกูสามารถทำให้ติดได้หลายคนด้วย ผมแค่อยากจะพูดคอนเซปต์ตรงนี้แบบสิ่งที่ผมคิดตรงนี้ว่า มันทำได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าอย่างหนึ่งคือ ผมทำช่องนี้มาเนี่ย ผมไม่ได้หวังว่าผมจะหารายได้จากช่องนี้ตรงๆนะครับ คือผมคิดว่า ทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ได้ connection ได้คนที่มีทัศนคติแบบเดียวกัน คนที่ อยากทำอะไรคล้ายๆกันแบบ อืมได้รู้จักกันเองแล้วผมคิดว่าตรงนั้นนะมันคือ ผลประโยชน์สูงสุดที่ผมจะได้จริงๆเอ่อบ่นก็มีแค่นี้ฮะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ see you.